อ๋อ ยังไม่ขายดิพี่ซื้อเองจบ หมายถึงส่งบิด ไม่ส่งความรู้สึกดีไปให้ไงน้อง <laughs> พอใจมึงยังไง ไอ้หลงสวัสดีครับ อยู่ปะวะ
สวัสดีครับ แรกมาแล้วเหรอ
ได้มาแล้วพี่
ทั้งหมดใช้อะไรอ่ะสองอย่าง
มัน140กับ90อ่ะพี่230
กูแลกไม่ได้สักอย่างมีอยู่40กว่าหนึ่ง
เออผมแลกอันนี้มาด้วยพี่เออ
อะไรอ่ะ เอ้ยโทษครับ
เออ
หมวกเหรอพี่ว่าหมวกนี้ผู้ชายใส่แล้วแปลกๆว่ะ
กดยังอ่ะพี่
<laughs> ผู้ชายใส่แปลกๆกับผมแลกเก็บไว้คอลเลกชันเฉย
พี่นี่กดยังอะ พี่โจกดยังอะ
ตำรวจไม่พอ
ๆยังตำรวจไม่พอเนาะ
ตำรวจเป็นสิ่งเทรนนิ่งเหรอวะ
ต้องให้เราสดใสแบบนี้ทุกวันขอบคุณนะครับไอหยอหรือเปล่า แล้วหยอยอ่ะ ขอบคุณชมชมด้วยขอบคุณขอบฟางด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เออพรุ่งนี้ได้สระผมแล้วพรุ่งนี้ได้สระผมได้ล้างหน้าแล้ว ผมโคตรมันอ่ะดูดิ
มันกินไม่กันได้เหรอวะ
กิฟให้กันไม่ได้พี่ ทำอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้มันยังหน้ากากยังไม่ลงผมรอหน้ากากมาแล้วจะไปแลกอีก ขึ้นมาดิ
มีคนใจดี
โอ้ยขอโทษครับ
ขาดแคป15แคปแดงอะพี่มีใจดีแถวนี้ให้ผมอ่ะ
ไอ้เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้จ่ายเหมือนกันเนาะ
อ๋อโอเคพี่เดี๋ยว พี่ทำอะไรอ่ะ
ไอ้มึงเห็นแล้วด้วยเหรอ
ทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ
บักคำน้อย เออบักคำน้อย
ใครอ่ะพี่
โจทย์พี่น้อง
ชื่ออะไรครับ ฮัลโหล
ไม่บอก
ชื่อไม่บอกทำไมผมไม่คุ้นเลยพี่
เออ
โจทย์พี่น้อง
หาขัวมึงเอ้ย
อุ๊ย แรงนะอันนี้
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
อะไรหาตะกั่วเลย
เมื่อกี้พูดอะไร
ใคร
เมื่อกี้พูดอะไร
บักคำน้อย เออ
ไม่น้อยครับไม่น้อย
เฮ้ยน้อง
ผมเห็นมาแล้วไม่น้อยครับ
โอเค
อุ๊ย มันพังแล้วเนี่ย
จุดไฟดิไอ้ตาม ไอ้ทำไร
ทำไรอ่ะเฮ้ย
ทำไร โอเค
ทำไรเนี่ย
เฮ้ยผีตกเลย จุดไฟไม่ได้รถไอ้แปดมันไม่มีไฟ ดีไปเนี่ย มันไม่มีไฟกลัวแล้วเนี่ย แล้วผีน้อยแคปเปอร์กูตกเลยอะ
เรียกช่างมาซ่อม
ผีแคปเปอร์ตกเลย
เรียกช่างมาซ่อมเดี๋ยวนี้เลยจ่ายตังค์ให้ด้วย
เรียกดิเดี๋ยวใจ
ก็เรียกสิใครทำก็เรียกสิใครทำก็ต้องเรียกป้า
ก็เรียกดิเดี๋ยวจ่าย เรียกดิเดี๋ยวจ่าย
เรียกเดี๋ยวนี้เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
เรียกเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวจ่าย
ไม่จริงอ่ะไม่เชื่อ ไอแปดเป็นตัวประกันแล้วกัน
เรียกสิเดี๋ยวจ่ายให้เออ ไม่ยิงไม่ยิงเปลืองเปลืองเอาโลกจัดเลยโลกได้ใครวะเนี่ย แม่งต่อยผีน้อยกูตกเลยน้อง เฮ้ย โอ้
ไอ้ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
เฮ้ยตามลงมาน้อง
โอเคพี่ เขาทำเกินไปพี่เขาทำกับไอแปดพี่เกินไป
เอ้ย
แหม
ผมยังไม่เคยทำเลย
แล้วรถเราอ่ะรถเราอ่ะ
รถเราอะไรไม่ใช่รถคุณคนเดียวไม่ใช่รถเรารถคุณคนเดียว
รถเราเขาไม่ทำเกินไปหรอ อ่ะ
อย่างนี้อย่างนี้
หาขวบไม่คนตีนเนาะ
เฮ้ยจะขับไปไหนมาไหนเนี่ยช่างมาแล้วมั้ง
มาก็จ่ายสิ
แจ้งหลุดแล้ว
หายดิทิ้งน้ำนะ
เอาดิเอาดิกล้ากล้าทำกล้าดิ
<laughs> ไม่ทำหรอกไม่ใจร้ายเหมือนคุณหรอก
โอ้ใจร้ายโอ้ใจร้ายตรงไหน
น่ะทำรถเราพังก็ใจร้ายเรา
ก็รอช่างมาสิก็รออยู่นี่ไง
แล้วทำไมต้องทำพังด้วยอ่ะเพิ่งไปซ่อมมา
ก็คุณเนี่ยประสาท หากขวมมึงเอ้ยอ่ะ
เราไม่ได้ปั่นอะไรเลย
เอา ไม่ปั่นไม่เอา
ไม่ได้ปั่นก็คุณมาแกล้งเราอ่ะคุณทำรถเราพังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เข้ามาหน่อยวะพี่ชาย
คันนี้เหรอ
ใช่
อุ้ยมีวะเดี๋ยวครับ
สวัสดีครับแซม
นี้
ไม่อันนี้มีนาบี
แล้วไปเสือกคุยอะไรแบบเนี้ยเขาอะ
เฮ้ยพูดเบาๆ
ไม่เมื่อกี้พี่พูดว่า
พูดดี
เลิกไปแล้วไม่ใช่เหรอน้อง
ไม่แต่เราก็ยังนับถือแม่เขาไงพี่
เลิกก็เลิกไปดี
ๆโทนี่
โอเคโอเค
ถูกป่ะเฮ้ยสมมติถ้าไอ้คนมาได้ยินอ่ะ
เลยก็เลิก ก็ ขอโทษแล้วกันพี่แต่ว่าคำพี่ผมเชื่อมากที่สุดไง
ถูกไหมพูดอันนี้พูดไว้ก่อน ถูกไหมถูกไหม
ก็ถูกของพี่
อ่าสมมติถ้าอยู่ดีเอาเขาเดินมาสวัสดีแม่ใครนะแม่แฟนเก่าเรียบร้อยเลย ถูกไหม
ก็จริงก็จริง
เราก็ใจเย็นๆบอกน้องดี
แคร์ แคร์ก่อนแคร์ด้วยแคร์คนตอนนี้ด้วยน้อง
ครับพี่โกรธใครอ่ะ
ไม่มีอะไรน้องไม่มีอะไร
โกรธผมหรือกดเขานี่
ๆกระเป๋า32
จะบอกทำไมอะกระเป๋า189เหมือนกัน
ค่าซ่อมโทนี่
อ๋อ เลข อ่ะ
ขอบคุณครับ
แตงสักคิวครับ
เออหาเล่นเนอะ จะไปไหน
ไปส่งเอา108หน่อยท้ายมือ
ตรงไหน
ตรงไปตรงไป
ซ้ายมือคือตรงไหน
ตรงตรงไปตรงไปตรงไปเลี้ยวซ้าย ตรงไปเลี้ยวซ้ายแล้วไอ้แปดอยู่ไหน นี่อยู่นี่นี่
โอเค
เออขอโทษครับ
หมามันเอามาทิ้งมั้ง โอ้ย โอ้อยากพังอีกรอบใช่ไหมสรุป ฮะ
จบไม่ได้
ไปโรงพยาบาลดีกว่า